มังงะเรื่องข้านี่แหละราชันอมตะผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่หนึ่ง สำนักสวรรค์เมธาสวรรค์และขุมทรัพย์อมตะอื่นๆ พวกเราทั้งหมดได้อยู่ที่นี่แล้ว เจ้าไม่เหลือหนทางให้หนีอีกแล้ว ลี่ไทซวนส่งตำราแห่งสวรรค์มาให้พวกเราซะเพื่อตัวของเจ้าเอง ฮึพวกแกคิดจะกำจัดข้าอย่างนั้นเหรอ จักรพรรดิชิง วูซีชุน ราชาปีศาจจินอู พวกเจ้าทั้งสามต่างก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ช่างน่าสมเพชยิ่งนัก ในเมื่อสารเลวทั้งสามอย่างพวกเจ้าอยากได้ตำรามากนักแล้วก็ ก็ตายหาไปพร้อมกับข้านี่แหละ ตูม ไอ้ลี่ไทซวน ไอ้สารเลวเอ้ย ไอ้ชาติชั่ว แกคิดจะทำลายดินแดนอมตะไปพร้อมกับแกอย่างนั้นเหรอ ไอ้เลว ไอ้ชั่ว แกกล้าได้ยังไง ฮะ ฮะ สถานที่นี้มันดูเหมือนกับโลก เราไม่ได้กำลังต่อสู้อยู่กับจักรพรรดิชิง ไอ้สารเลวบูและปีศาจชั่วไม่อีกแล้ว เราระเบิดตัวเอง <laughs> ดูเหมือนว่าเราจะเป็นไปตามทฤษฎีของเรา ตำราแห่งสวรรค์ได้ส่งเรากลับมาที่เวลานี้ เราได้เกิดใหม่อีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า ข้านั้นมีนามว่าไทซวน ข้ามีหน้าที่ปกป้องดินแดนไทซวน จึงมีสมญานามว่าไทซวนเทียนซุน กองกำลังของข้านั้นปกครองดินแดนมากกว่า สามพัน แห่ง ข้านั้นเป็นอัจฉริยะที่หาที่เปรียบได้ยาก ข้านั้นได้สร้างกายาอมตะขั้นสูงสุด โดยใช้เวลาเพียง หนึ่งหมื่น ปีเศษเท่านั้น ที่นี่เข้าใจหรือยังล่ะว่าข้านั้นแข็งแกร่งกว่าธานอสรวมร่างกัน หนึ่งหมื่น ตัวซะอีก ฮือฮือฮือเย็ดขี้ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เราได้ถึงสถานีซูโจวแล้ว ซูโจวงั้นหรือ ฮะ นี่แทบจะเป็นสมัยพระเจ้าเหาในความทรงจำของเราเลยนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าข้าจำไม่ผิดนี่แล้วก็เป็นการมาซูโจวครั้งแรกของเราในรอบอายุ ยี่สิบ ปี โชคดีที่ยังมีออร่าของไถซวนอยู่ในร่างกายของเรา นับว่าพระเจ้ายังเมตตาเราอยู่ กริงกริงหึ นี่ไอลีไถซวน นี่นายตายหาไปแล้วหรือไงฮะ งานเลี้ยงโรงเรียนเริ่มไปตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ทำไมนายยังมาไม่ถึงที่นี่อีก ทำไมฉันถึงต้องมีแฟนที่ไม่ได้เรื่องแบบนายด้วยเนี่ย จากความทรงจำของเราแล้ว จุดประสงค์ที่เรามาในซูโจวในครั้งนี้ก็เพื่อมาหายายเพศยา นั่นและขอเธอแต่งงาน แต่เธอกลับมีแผนการอื่น เธอได้พาหนุ่มเป็นมหาเศรษฐี มันชื่อหยางเซาชุน เมื่อนึกถึงเรื่องนี้แล้ว มันช่างน่าอัปยศหดสูอย่างแท้จริง เฮ้อ แกควรจะดูสารรูปตัวเองก่อนที่จะมีเรื่องกับคนอื่นนะ ไอ้โง่เอ้ย ฮึมแกคิดเหรอว่าฉันจะชอบคนไม่ได้เรื่องอย่างแก ไอ้น่าสมเพชเอ้ย ฮึนี่คือไอ้สารเลวหยางเซาชุน ที่มันเคยรังแกข้า เราจะต้องเอาคืนมันอย่างแน่ และเอามันให้อย่างสาสมกันเลยทีเดียวเชียว แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา ไอ้พวกชาติชั่วนั้นมันราดน้ำกรดบนหน้าของเรา สุดท้ายแล้วตัวเราก็ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาสิบปี จากคดีฆ่าข่มขืน เข้าไปซะ พ่อของเราก็ต้องขายของทุกอย่างทิ้งไปเพื่อช่วยเหลือเรา เออนี่คือของทุกอย่างที่ฉันมี ได้โปรดปล่อยลูกชายฉันเถอะนะ หลังจากที่เรากลับบ้าน หลังจากออกจากคุก เราก็พบเพียงศพที่ไร้ญาติที่แข็งตาย พ่อ พ่อ เราใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเหมือนหมาข้างถนน เฮ้ยแหวะทำไมเหม็นแบบนี้วะ ในตอนท้ายเราเลือกตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตาย เหมือนเคราะห์กรรมของเรายังไม่หมดไป วิญญาณของเราเร่ร่อนอยู่ในความว่างเปล่า สุดท้ายก็ได้เข้าไปสู่ดินแดนการสันทนา และกลายเป็นตำนานของไถซวน ในอดีตเราเป็นเพียงแค่คนที่ไม่ได้เรื่องเท่านั้น แต่ตอนนี้ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว พวกมันจะต้องได้รับการล้างแค้นจากข้า จนพวกมันจะต้องร้องขอชีวิต พวกแกล้างคอรอไว้ได้เลย เอียกหลีกไป เอียก อะไรเนี่ย จะชนแล้ว ตูม โอ้ย เป็นไรไหมครับ เฮ้ย เขาหายไปไหนแล้ว ตุ้ม โคม เฮ้ย จะตกแล้ว เฮ้ย ชึบ เอียก เบรกอยู่ ปัง พระเจ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนน ถ้านายไม่เห็นด้วยตาของตัวเองแบบฉัน นายจะต้องไม่เชื่อเรื่องนี้แน่นอน พลังแห่งเทพมันเป็นของขวัญจากสวรรค์ ชายหนุ่มคนนั้นสามารถทำสิ่งนั้นได้ น่าเหลือเชื่อ หยุดมือด้วยมือเปล่า เฮ้ย โชคดีที่จับไว้ได้ทัน เฮ้ย ตอนนี้เรายังอ่อนแอเกินไป เราจำเป็นต้องแข็งแกร่งกว่านี้ ถ้าเราต้องการจะปกป้องครอบครัว คุณปู่ระวังตัวด้วยค่ะ ได้โปรดอย่าเพิ่งไป ขอบใจที่ช่วยนะพ่อหนุ่ม ฉันมีชื่อว่าชูเทียนเชิง ไม่เป็นไร มันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยสำหรับฉัน คุณไม่ต้องเป็นกังวลอะไรทั้งนั้น โอ้ ฉันขอบคุณเธอมากนะ วันข้างหน้าถ้าเธอมีปัญหาอะไรในซูโจว เธอสามารถเรียกฉันได้เลย ถึงแม้ว่าฉันจะแก่ แต่ตระกูลฉันก็ เฮ้ย ไม่จำเป็น นี่นายหยุดเดี๋ยวนี้นะ ตระกูลชูของเรานั้นไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใคร ไม่ว่านายต้องการอะไร จงบอกมาเดี๋ยวนี้ซะ เพราะฉันมีตังค์เข้าใจป่ะ นี่ ชูเหลียน หยุดเดี๋ยวนี้นะ เฮ้อตระกูลชูงั้นเหรอ ฉันต้องการสมพันปีอ่ะ เพื่อสร้างกระดูกใหม่อ่ะ เธอเตรียมให้ฉันจะได้ไหมล่ะ โอ้พ่อหนุ่ม ฉันต้องขอโทษแทนหลานสาวของฉันด้วยนะ เธอมีชื่อว่าชูเหลียน อืม เธอดูไม่เหมือนจะเป็นคนของซูโจวนะ เธอมีวิธีที่ฉันจะติดต่อเธอได้บ้างไหมล่ะ คุณปู่ดูเหมือนว่าคุณจะชอบผมน่าดูเลยนะ ฮึเจ้าบ้านี่มันพูดอะไรตลกเนี่ย มันกำลังจะหวังผลประโยชน์จากท่านปู่แน่เลย ท่านปู่ระวัง เฮ้ย นี่แน่ไอ้หนุ่ม แกกล้าทำลายแผนการของฉันอย่างนั้นเหรอ ฟิวฟิวไอ้เด็กเป็ดแกกล้าได้ยังไงมาทำลายแผนการของฉันอัน perfect ฮะ นี่แน่หมัดตรง พ่อหนุ่มระวัง เฮ้ย ชุบชุบหลบได้ หมัดตรง ตุ้ม มีบาเรียเว้ย ชี้แค่มองก็พอ เอ้อมันโหดจังวะ เป็นแค่มดปลวกแท้ๆ กล้าดียังไงมาท้าทายตำนานอย่างข้า ฮู้นี่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ พลังขนาดนี้มีแต่ปรมาจารย์ระดับตำนานเท่านั้นที่ทำได้ ทำไมเขาถึงทำมันได้อย่างนั้นเหรอ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่แท้ๆเหล่าปรมาจารย์นั้นเป็นสิ่งที่หาเจอได้ยากยิ่งนัก พวกเขามักจะเก็บซ่อนตัวตนเอาไว้ และมักจะมีอายุที่มากแล้ว เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าจะมีปรมาจารย์ระดับนี้ทั้งที่ยังหนุ่มอยู่ หรือว่าเขาจะเป็นปีศาจกันแน่